สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการพับดาวกระดาษกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกรรไกรกับกระดาษนะคะ กระดาษตัวนี้จะเป็นกระดาษสำเร็จรูปหรือว่าจะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสีธรรมดาก็ได้นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ จะตัดตามแนวขวางนะคะ ขนาดที่ตัดออกมาก็ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราเลือกปลายกระดาษด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ม้วนให้เป็นวงรีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งของกระดาษค่ะ สอดเข้าไปตรงกลาง และดึงปลายกระดาษทั้งสองด้านนะคะ ให้มันกลายเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ แต่ระวังนะคะ อย่าดึงให้แน่นไปหรือว่าหลวมไปนะคะ ถ้าเกิดแน่นเกินเนี่ยจะทำให้กระดาษของเราขาดได้นะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วจะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้าน จากนั้นเราพับด้านที่สั้นกว่าค่ะ เข้าไปหาด้านที่ยาวกว่า แล้วก็พับต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีแนวของมันในการพับแต่ละรอบอะค่ะ พับตามแนวของมันไป เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้มันไปอีกทิศทางหนึ่งนะคะ มันจะมีทิศทางของมันให้เราพับตามไปเลยค่ะ เราพับไปเรื่อยๆจนใกล้จะหมดกระดาษค่ะ เราก็เหลือกระดาษไว้นิดนึงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นตัวยึดค่ะ แล้วก็ลองพับดูนะคะว่ากระดาษตัวนี้นะคะเลยมาถึงด้านนี้ไหม ถ้าไม่เลยนะคะ เราก็ตัดออกค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นตัวยึดให้พอดีนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราจะสังเกตได้นะคะ จะมีรอยพับของกระดาษอยู่ตรงกึ่งกลางเลยนะคะ ของห้าเหลี่ยมของเรา จากนั้นเราก็เอากระดาษที่ตัดเมื่อกี้นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้กระดาษยึดติดกันนะคะ ไม่หลุดค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะทำการจิกให้เป็นรูปดาวนะคะ สังเกตจากด้านนี้และด้านนี้นะคะ ทั้งสองด้านจะไม่มีรอยทับกันของกระดาษค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือด้านอื่นๆนะคะ จะเห็นเป็นรอยทับกระดาษเป็นสีขาวด้านในนะคะ นี่ค่ะ จะมีอยู่ด้านหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีรอยทับกันของกระดาษค่ะ เราเลือกด้านนี้นะคะ จิกเป็นมุมแรกค่ะ จิกลงไปเลยค่ะ ในการจิกมุมแรกนะคะ เวลาจิกออกมาแล้วเราจะได้คล้ายๆกับมงกุฎค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จิกอันต่อไปเลยนะคะ ค่ะ พอจิกเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ จะสังเกตว่า มันยังไม่สวยนะคะ เราก็สามารถจิกเพิ่มได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจนะคะ เห็นว่ามันยังไม่สวยนะคะ แล้วก็แก้ไขโดยการบีบลงไปค่ะ ให้มันกลายเป็นรูปห้าเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จิกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำการตกแต่งใหม่ให้มันสวยขึ้นนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นดาวแบบนี้นะคะ